ไอ้ที่หลายว่าทุกคนมันล่นอยู่นี่ เพราะว่าต้นมันสูงเนาะคันว่าเฮาจิไปเลาะขึ้นเอาอยู่ต้นมันท่านก็ขึ้นบ่ได้มันมีหนามแน่นะ
เนี่ยสั่งน้อยๆนี่ได้ขึ้นนะ
ก็เลยว่าถ้าเฮอแต่อันมันล่นแล้วเฮาก็จึงมาเก็บเอา
สั่งน้อยๆนี่นะขึ้นเนาะ
โง่โอเค
บ่เก่งหวะขึ้นบ่ได้ติ
มันคือมันได้ตก
ขึ้นบ่ได้ตกเนาะ
อืมเออฮะเรียกพ่อ
มีแต่หน่วย เยอะๆ
ต่อทอได้จำต่อทอไปได้ดอก
เบิ่งไหมมักกะทันเยอะเด้อบ่แม่นมักกอก
มันก็มันเล่นทันนกคิง
นี่นกหน่วยนั้นเยอะนะเยอะว่ะ
เอาไหม
เอาบ่ได้อยู่สูงโพด
ที่ฉันมาจะยั่วเว้ยจะยั่วแหว
อย่าเอาของข้าไป
เอาว่างนี่แหละว่าง
อย่าเอาของข้าไป
เอาเอาก็ไปแล้วนี่จัดก่อน
สบายดี
สบายด
สบายดีเนาะเมื่อสักครู่สุกคนวันนี้กลับมาพบกับพวกเราสองสาวอีกเลยเนาะ
ี โบแม่นสองสาวเนาะมื้อนี้มาหลายสาว
วันนี้มาหลายสาวเติมเนาะพาเด็กๆมาเลาะเก็บหมากกระทันอยู่
ฮัลโหล
นี่รู้
ต้นหมากกระทันอันนั้นน้อยๆซื้ออะเลย
น่าสบายดี
ชื่ออันเดอสบายดีชื่ออันเดอ
สบายดีไหมไปละมื้อนี้เนาะเฮากะจีมาเลาะเก็บหมากกระทันนำเด็กๆบ่แม่นอันพาเด็กๆมาเลาะเก็บหมากกระทัน
แม่นเนาะมาเก็บกระทันกินส้มแม่นบ่นก
มาเลาะเก็บกระทันกินส้มอันนี้ก็คือเกลือ
สบายดี
เกลือ
กินส้มตัวอ้นแต้งมาเลยเนาะ
เรียบร้อยนี่
ไปเนาะทุกคนไปเลาะเก็บ
ยืนอยู่ซื่อๆกระทันกระตกลงมาเสื้อนี่แหละมากนึงแล้วนี่ด้านต้นกระทันอยู่เชิงคุณ
เอาแม่เนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กองต้นหมากกระทันแล้วเนาะทุกคนต้นหมากกระทันต้นเยอะแท้เยอะว่าเบิ่งแม่จิเฮอเบิ่งเด้ออันนี้แม่นเลยเนาะต้นหมากกระทันต้นบักเยอะๆและมากมันก็เป็นบักกะหลายต้นมันเยอะต้นมันสูงเพราะฉะนั้นเรามีแต่พูดอันน้อยๆเตี้ยๆเอาเปาะน่ะเอาบ่ได้ปีนต้นบ่ได้มีแต่เก็บเอาหมากมันหล่นเนาะ
แม่น <laughs> ไปไปเลย
<laughs> ไป
เริ่มเซ็ก
เอาไปเลาะไปเออเอาไปเลาะเก็บเอาหมากกระทันไปกินส้มกันเลยเนาะ
เรื่อง
แม่นแล้ว
ไปเด็กๆ
ไปรอเก็บมือนี่เอามือสั่งหา
มื้อนี้มีมือป้าบมาหลายคนเติบเนาะทุกคน <laughs> เบิ่งเด็กๆกับตัวอ้นไปยืนแทกกัน <laughs>
สงสัยเด็กๆจะใหญ่กว่าแล้ว
หน่วยหน่วยแห้งๆเดี๋ยวนี้เฮากะจิเอาเนาะทุกคนจะเอาไปตากไว้เอ็ดกระทันแห้งเลยเนาะอ้นเนาะเออเอาไหมอ้นเก็บไหมอันนี้นี่แหละไปเฮ็ดกระทันแห้งเฮาเอาไปเฮ็ดกระทันแห้งไปเฮ็ดกระทันบดฮะนะตัวอ้นก็ได้หลายเติบเลยไหม
แน่เฮียแถวนี้บังละลาย ได้
มึงดูโอ้เหลียปากแมบๆเลย <laughs> อันนี้น่ะเอาแม่นี่น่ะกระทันแห้งนี่น่ะเอาไปเฮ็ดมากระทันแห้งไว้กินดุนเนาะ
มีนี่ มีตรงนี้ก็มีน่ะ
มื้อนี้เฮาก็พาเด็กๆมาลอกซอก
เอออันนี้ก็มีนะ
โดย
เก็บมากกระทันอันนี้เนาะคือมากกระทันดีหลายๆเติบเป็นมากกระทันที่ขึ้นตามธรรมชาติเลยเด้อทุกคน
เอาเก็บเสื้อ เอาเก็บเสื้อนี่
อืมจะมีอืมจะมี
นี่เนาะ
เดี๋ยว
เก็บไปแล้วไปพูดอะไรบ้าง มันก็เห็นหมักหนึ่ง
นี่
ว่าไอ้ตัวน่ะ ยังยัง
กองไว้นี่ก่อนเนาะถ้าตัวอ้นมาเลยกะ คือตัวอ้นเอาไว้ นี่
แม่มันก็ทาสีเขียว
อยู่ไส อยู่กันเลย อันนั้นคือหมากกะทันเขียว
นี่เออเอามาเชื่อ
อืม
โอ้ได้หลายเติบแล้วเนาะ นี่เนาะอันนี้เนาะทุกคน หมากกะทันเมื่อๆเลยอันนี้
สดสดจากต้นเลย
แบบ หน่วยแห้งเนี่ยนี่เฮาก็เอาเนาะเฮาเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วเฮาก็ไปตากแห้งไว้แล้วก็เอาไว้บดกินอีก นี่
แล้วจะเขียว แล้วแล้วจะเขียว
นี่เนาะทุกคน มีแต่หน่วยเยอะๆอ้นมาพี่แม่อ้น อ้นมาพี่แม่ โอ้ตัวอ้นนี่ก็ได้หลายเติบแหละ
อะไรอ่ะ
ได้หลายแท้เนาะแฟนมือ
เด็กๆมาออกล่าหาหมากกระทัน ป้าเปะหลายเท่าหลายว่าทุกคนมันล่นอยู่นี่ เพราะว่าต้นมันสูงเนาะคันว่าเฮาสิไปเลาะขึ้นเอาอยู่ต้นมันท่านก็ขึ้นบ่ได้มันมีหนามแน่นะ
เนี่ยสั่งน้อยๆนี่ได้ขึ้นนะ
ก็เลยว่าถ้าเฮอแต่อันมันล่นแล้วเฮาก็จึงมาเก็บเอา
สั่งน้อยๆนี่นะขึ้นได้ติ
มันมันได้ตก
ขึ้นบ่ได้ตกเนาะ เอ้าขึ้นบ่ได้ตก
ขึ้นต้นไม้บ้าง
กำลังคักๆอยู่
จูมันจู มันปีนไม่ได้มันมีหนา
แม่นแต่หน่วยเยอะ
แล้วทัน
ๆฮะเอา ฮะ เอา ได้ปะ
ทำทำไปเลย
เสือป้าเควินได้หลายได้หลายว่ะ
อันนี้เนาะทุกคนคือ หมากกระทันเนาะมีทั้งหน่วยที่แห้งแล้วและก็หน่วยที่ยังบ่ทันแห้งเนาะ ตัวอ้นนี่ก็ซอกบ่แม่นง่ายเลยแห้งมากกินส้ม
สุดยอดเลย
จะไปหาอืมนี่จะมีดูเขียวนะ
ตัวเขียว
อืม
เอาเลย
เอ็กโก้ใส่เขียว
อันนี้เนาะทุกคนหมากกระทันน้อย ตอนนี้เรากำลังจีพาทุกคนมาเอา
บาง
หมากกระทันเยอะ
กระทันเยอะ อันนี้ก็คือต้นกระทันเยอะเนี่ยมากระทันเยอะนะนก
ก็เลย
ได้มากระทันเยอะ
โอ้ค่อยเด้อตกเด้อ
ค่อยๆเด้อ
ก็เลยเอออู้ทุกคน
อู้เอามากล้นนี่บอกสูแซ่บนะ
ป้าตัวนี่มึงไหม
นี่
เอฟ ซี
อันนี้กลุ่มน้ำทุกคน
หน่วยเยอะค่ะแค่ค่ะว่า
ด้วยเนื้อคัน
ได้บ่
กลุ่มน้
เก็บอันด้วยล่น
ระวังตกน้ำเด้อ
มีน้ำแล้วเก็บมันต้องมาได้
อันนี้หมากกะทันเด้อทุกคนบ่แม่นมะกอกเนาะหมากกะทันเยอะ
โอ้ยมันเกือบ ไงเลยอ่ะ
อู้เอาเนื้อเด้อแบบนี้เนี่ยบักหลายๆ
เบิ่งเอาเฮอตัวอ้นจับกล้องเด้อตัวนกจะเอา นกจะพาทุกคนมาปีนต้นหมากกะทันเยอะเนาะเบิ่งไหมเป็นหลายแท้หลายว่าอันนี้แม่เออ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  <laughs> ตก อันนี้แม่ต้นหมากกะทันเยอะเด้อแต่ว่ามันยังเป็นหน่วยน้อยยังบ่ทันกินเนาะเบิ่งเด็กๆก็พาเดียวปีนแหละ
ไปไปเลย ไอ้ดีโก้เลย
อันนี้เนาะอู้ คักแท้ค่ะว่า หน่วยบางเยอะหนึ่ง ลองซีเมื่อ เอฟ ซี เขาเบิ่งเนาะ อื
นี่
ม
หวาน
กรอบ หวาน อันนี้ มันยังบ่แม่นหน่วยล่นอยู่พื้นเขากินได้ อืม
กินน้ำ
แซ่บอันนี้ก็จะกินน้ำ อืม
ใจ
<laughs> อืม
<laughs> ว้าว ผู้ถือกล้องเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากกินแล้วได้เนาะน้ำลายกันยืดๆแล้วดิ
แซ่บ อืม อืม
แม่ทุกคนอยู่แถวนี้นะบักหลายๆหนึ่ง
อยากกิน
หลายให้หลายไว้ทุกคน โอ้อันนี้ทั้งด้วยบางเยอะ
มีแต่หน่วยเยอะๆ
อืม มันเยอะได้อยู่
เนี่ย
มันเนาะเดี๋ยวมาเก็บทางนี้ก่อนอดเอามาเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อย่าไปทางนั้นไหม
แม่
เป้า
โอ้ยยันตกเลย
มึงแม่ทุกคน อันนี้เนาะมันอู้ร่นครับจังนั้นเขาจึงเอา อันนี้พอดีแซบเด้อหน่วยซ้ำนี่
คิดเอาไปยก
หน่วยขี้ลายเนาะแต่ว่าแซ่บหวานดีมันบ่เนาะ
กรอบๆแม่นแล้ว เอาเซอร์ถงโซ่งก่อนไหม <laughs> โอ้เป็นหลายเท่าหลายว่ะ
นี่อย่างนี้มันกล้องนี่ กล้อง เฮ้เฮ้เออลงมาจากไหนแบบนี้ออกมาจากไหนเอ้า
โอ้ โอ้
ไอ้จะไอ้ปีเอา
อู้ ง่างนี่เป็นบักหลายๆหนึ่ง
กันเลย
เดี๋ยวปีนไปเจอบันได
เอาแต่หน่วยเยอะก่อนหน่วยน้อยบ่ฟ้าวเอา
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยมันเยอะมันจังหวะ
แป๊บแป๊บ
โอ้
จับมือมันมันจับไอ้ไอ้ไอ้เบิ้งเบิ้งจับจับจับเดี๋ยวไอ้สิอุ้ม
อันนี้เนอกทุกคน <laughs> เป็นหลายเท่าหลายว่ะ
ได้ เอ้ย
หมากกะทัน
มาเลย
หน่วยเยอะๆเสื้อทงทรงไว้ก่อนเนาะ
ว้า เอาแล้วไอ้ไม่เอ้พูดน้ำมันจะใช้น้ำจังนี้นะ ชูบันตาข้างๆมา
หน่วยเยอะๆดำๆแต่ว่าแซ่บเด้อ
ไป เบิ้งเอาขาลง ขาลง
แซ่บคือคนจับเลย
แซ่บคือคนเอาอู้หน่วยหนึ่งหน่วยนั่นเบิ่งเยอะๆโอนอยู่เถอะ
ขอบใจ
พูนอยู่ทางเทิงพูนบักหลายๆทุกคน
ขอบใจน้อย กำน้อย
อู้
ขึ้นไป
คักขนาด
เอา ส่องไม้มาเกาะเอาไหม เควินส่องไม้เฮ้ยนกไว้
ได้
มีไม้บ่
มันมีอะไรจับเรื่องอะไรทำนะ
ปีนเลย
โอ้ยตัวอ้นมาดึงอันนี้เถอะดูดึงอันนี้ลง
อู้ยามันดีดนะภาค
ดึง บอบดีดดึงตัวนี้นะ
อุ้ยเนี่ยมันทึกเกาะอยู่นี่นะนี่นะมันทึกเกาะอยู่นี่นะเนี่ยมันทึกเล็กอันนี้เกาะอยู่นี่นะ
เอาเขาเกาะไอเดิมมันละ
บอตี้เออเกาะบ่เฮอมันตรงลงตี้
โอ้ยยากสินะ
อุ้ย
เออจับอยู่นี่จะเอาตัวนั้นดึงอยู่ ดึงกันแกนเดิมมันดีดกันเลย
ว่าละ มันเน่าเน่าแล้ว
ดูเกิดแล้วเห็นแวบๆเออเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกก็จะรู้ว่าเ
อันนี้เนาะ หน่วยบักเยอะ
<laughs> ตัวโบ้งตัวแมงก็มากินอีกได้หันเนาะ
อันนี้มีตัวโบแมนตัวแมงเนาะมันเป็นแป้วเองแต่ว่าแซ่บ
มันแตก ตัวโบ้งตัวแมงก็กินเนาะคนก็มักกินเพราะว่ามัน
ทุกคน คือมีครีม
มันแซ่บหวานเนาะก่อนนี้มันคิดลายละแต่ว่ามันแซ่บได้เนาะน้องเนาะ
แม่นแล้ว โอ้โอ้
ตายเบี้ยน
อันนี้โบแม่นมันโบสุกเด้อ
ตายเบี้ยนเลย
มันสุกแล้วมันบ่
ตกไปเบี้ยนเลยไอเอิญ
โดย
ตกไปเมี่ยน ลองลองลองอันนี้ต่อยยังไง ที่หอดเลย เหมือน
ปิดได้และบ่ทางนั้น
ได้
ได้แล้วมาเปลี่ยนกันถือกล้องตี
ทางกินทางเข้าปาก
ได้ อันนี้อันนี้กินได้ ไม่ได้ เอาใช่ละ
เอา
เออ
โอ้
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 โอ้ฟากดิ
โอ้
โอ้ยนมีเพื่อน
ไม่เยอะได้เยอะว่ะ
ที่ถึงมัน
มากระทันมาเป็นมะเกาะ
เอามานี่เอามานี่ มา
เนี่ย
เฮ้ยโจนซิม
เอามาซีมก่อนเอาจับนี่สีซีมให้ เอฟ ซี เบิ่ง เพราะว่า
ตัวอ้อนว่าโจนจีซิม
จะไม่จี
นี่ลูกนี่เพื่อ เอฟ ซี เด้อ
แอปจีงาม
เยอะก่อนนะ
เยอะก่อนตาตัวนกอีก
จีสักด้วย
<laughs> บทาล้างเนาะเอ็นอันนี้แล้วกันแล้ว
อืม
กินแล้วเด้อมาเด้อทุกคน
เอ็ดิเอ้า
ซีมก่อน อืม
แซ่บ
หวาน
น้ำ
กรอบ
เว้ย สาวนี่นะ
เอาเอา
เอาอัน
เอ้ยไป
เควิน
บอกขึ้นไปจะได้นั่นสิเกาะอันขาน่ะเอาเอาเถอะเว้นเอา
เควินเอา
นี่เอาเนาะ
เน่า
มามากินนำกัน
เน่า
เอา
เน่า
บ่เน่า
บ่เน่าบ่ได้เน่า
เน่า
<laughs>
<laughs>
เน่าเน่าเบื่อ
อืม
เว้ย
แซ่บ บางเด็กๆกะอันนั้นก็กินอยู่ทางเหนือพุ่นนะ
ตาลว เดี๋ยวตาลว
แซ่บบ่
อืม
มาค่ะ
<laughs> เอา
ดูนี่คุณป้า
กรอบเนาะ
ก็
กรอบหวาน
ก็
ไปมาทางพี่ไปนี่
ดูนี่
อันนี้
สีดา
อันนี้คือถุงโซ่งนกเนาะเซอร์มากกระทัน แม่นแตะมากกระทันเต็มอยู่นี่เลย
อุ้ย สันตกน้ำเลย
นะอ่าจังกี้
สันตกน้ำ
มากระทันเยอะมากระทันน้อยเราจะเก็บไปล้างไว้กินดนเนาะ
กินโดนชมนะ
แน่
ต่อต่อท่อนะเออห้ามเรียกท่อ
อันนี้เนาะ มีแต่หน่วย เยอะๆ
ต่อท่อได้ซ้ำต่อท่อไปได้น้อง
เบิ่งไหมมักกะทันเยอะเด้อบ่แม่นมักกอก
มันก็มันเป็นทันนกทิ้ง
นี่นกหน่วยนั้นเยอะนะเยอะว่ะ
เอาไหม ทุกคนตอนนี้มากกะทันเฮากะได้เต็มกระดงแล้ว <laughs> มากกะทันเยอะฮั่นมันอยู่อันสูงพุ่นเนาะเฮาเอาบ่ถึงอะนะนี่มันอยู่พุ่น ว่าว่าเฮาเอาบ่ถึงเฮาก็เอาเอา <laughs> แซ่บเนาะแซ่บอีหลีเนี่ย
อือหือ
อืม
อือหือ
หวาน
กินน้ำลิ้นน้ำสิ
ฮะ
ฮะ
นี่นะ แชม
อือหือ
ตอนนี้เฮากะ กำลังจิพาเด็กๆไปนั่งกินส้มอยู่เน้อพุ่นเนาะ ตัวอ้นเอามาครบสุดแล้วเนี่ย
มาละ นี่เจ้าเกลือพร้อม นี่
อุ้มให้โก
ไป
ไปเยอะทุกคน
ไปกินส้มกัน
ไปเด็กๆ
ไปปะ
ตอนนี้เรากำลังจีมานั่งกินส้ม
โกนี่
กินอยู่นี่ได้บ่
โบมันมีน้ำบักเลยนะแบบนี้นะ
ไปกินอยู่กองนั่นก็ได้ ไปกินอยู่กองต้นนั่นก็ได้
มันไม่มันมัน กล้องตัวอะไร กล้อง
เบิ้งเด็กๆกานำมาเป็นแถวเนาะตัวอ้นนี่ก็เป็นเด็กๆ
แม่เด็กๆเป็นแม่เด็กๆ
<laughs> ได้ส้มเต็มพา กันไหม
ก็
เออเอาได้แล้วเอาเอาไปกินเลย วันนี้ล้างแล้วกินได้
นี่นี่
เออกินนี่
ตอนนี้กะ ล้างแล้วกินแล้ว
ล้างแล้วกินได้ ปู <laughs> กินแซ่บๆจุพุ่นดูกินแซ่บๆใส่กล้องพุ่นดู
กินแซ่บๆเบิ้ง เอ็ดกินยั่วๆเดี๋ยวดู
กินยั่วๆเลยนะ
อร่อยจืด
อร่อยซื่นๆจ้า
ยั่ว ยั่วจ้า
<laughs>
ยั่วจ้าเป็นชื่อ
ไป มาเนาะทุกคนบ้านนี้เฮากาบจีพาเด็กๆมากินส้มเนาะ อันนี้ก็คือส้มหมากกะทันที่เฮาไปเก็บ มามืออันกิ๊กี้นี่นะก็เลยพาเด็กๆมาแซ่บเลย
ไม่ไม่มัดมัดอย่างบล้างซ้ำ <laughs> เขาว่ากินอันล้างแล้วมันมันเจ็บท้องอ่ะนะทุกคนก็เลยว่าบล้างแล้วกินเลยกินแล้วจังไปล้างล้างท้อง
<laughs>
<laughs> ล้างท้อง
กินกินไม่ได้มันเปื้อน
อืม
กินบ่ได้มันเปื้อนอีกแล้ว
ได้ล้างแล้วแซ่บ
ล้างแล้วอันนี้เนาะ
เออล้างละ
เออล้างแล้วตัวเด็กๆว่าล้างแล้ว
<laughs>
ผู้บางคนว่ากินบ่ได้เนาะ
แซ่บป่ะ
กินยั่วๆแซ่บๆดู
ทานยัง
มันแก้ม
หืม
มันแก้ม
ฮะ
เค็มวะ
กินเค็ม เค็มกินกินน้ำ เค็มกินน้ำ
เด้อ
อันนี้เราทุกคนคือหมากกระทันหน่วยเยอะๆนึงเนาะ
มาเด้อทุกคนกินนำกันเด้อ
เนียนเนียน
ฮะ อืม
ฮะ
เฮ้ย
อืม
อืม
หน่อยนี่
แซ่บบ่
เจ๊มากินกัน
ฮะ
อืม ครับ
อืม
นี่
มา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 นี่
มา
มา
ใช่ไหม
มา มาอันนี้มานี่แหละ แล้วลูกเลยนี่นะ ลูกตะนกนะมาพี่ไหม
นี่ เอาเอ๊ะ นี่มาเลย
เสื้อเด็กกันเดียว
ต้นมา
ไอ้ต้นมานี่ไหม
อืม
ต้นกะ
มามังหน้าไว้
ต้นตาเอาพี่
มากินมากกัน
มาพี่เออมาเลย
มามาพี่มาแม่มาแม่ อ่า
เอาที่กะจิกินส้มน้ำเพื่อนหมานี่
เอา
เอาอืม
ครับ
โอ้
มื้อนี้มี เด็กๆมาหลายเนาะทุกคน
มีตั้งแต่อันเด็กเด็กแรกเกิดจนฮอดเด็กอันเด็กเนื้อสุด
ไอ้ต้นน้อย
<laughs> อันนี้คือจะเป็นเด็กเนื้อสุดเตี้ยนี่
ไอ้ต้นน้อยไอ้ต้นน้อยเลยไอ้ต้นน้อย
หืม
ไอ้ต้นน้อย
เมียงกะว่าไม่ดู
ต้นน้อย
ต้นน้อย
อืม
ไอ้ต้นน้อย
โอ้ยเจ็บยั่วเว้ยเจ็บยั่ว
อืม
แหว
อย่าเอาของข้าไป
เอามากนี่แหละเอามาก
อย่าเอาของข้าไป
เอาเอาก็ไปแล้วนี่จัดก่อน
อย่านะอย่าเอาของข้าไปนะ
มานอนทุกคนเนาะ อืม
แต่ไอ้ดาวจะข้าวเลยแต่
เอาของข้าไม่ได้นะ
อ้าว
อืม
เอาจะเจ็บ
อืม
อืมตัวนี้บอกเอาจ้ำเกลือมันจีส้ม เขาจะว่า
มา <laughs> โจนจียาก
เขาจะว่ามากอันนี้มันหวานเนอะทุกคนห้ามเอาจ้ำเกลือถ้าจ้ำเกลือแล้วมันจะส้ม
อืมอืม
ห้ามจ้ำเกลือเนาะจ้ำได้แต่หน่วยแดงๆนี่
อืมอืม
อืม
แซ่บ เอา
แซ่บบ่
เอาเลย
กินได้แต่บ่
ได้เออ
ได้มีแค่แล้ว
อืมแฮนเลยแบบนี้
เจ็บอ่ะ
ระวังแก้นมันก็รุดเด้ เบิ่งน้องเด้อ
<laughs> น้อยเยอะๆแซ่บเดียว อืม
อืม
สุดยอด
แซ่บแฮง
อันนี้เนาะคือส้มหมากกะทัน
โอ๊ย
พูดเลยกะคุยอะแถวว่าเลย
แซ่บบ่
แซ่บบ่
เออ แฮ
โอ้สุดยอดยกโปะความแซ่บ
ไอ้ต้ น
อันนั้นกินมากกะทันเบิ่งไหม
ไอ้ต้นน่ะ
คุยแม่
อันนี้ต้องกัดให้มันแตะน้ำลายนิดนึงเนาะ
<laughs>
<laughs> แล้วมันติดเกลือนะ
อืม
นี่
อืม
อืม
ไอ้ต
อ้
น
แซ่บ
ร่อย
ไอ้น้อยๆนี่ก็กินนะเพื่อนนี่
เอาเอาเอาดึงนะ
เบอร์เควินแซ่บบ่
ที่ดุ
เดี๋ยวเควินกินดู เควินกินด้วยดู
อืมสุกกองดูอืม
เควินกินยั่วดู
โยยำต้นกินใส่กองดู
ต้น
แซ่บบ่
ต้น
นี่ว่าจำกะ
<laughs>
เดี๋ยวจำขา
แซ่บบ่
เอากินมากนี่เอาเอาอันนั้นเอาที่
จำ
<laughs>
<laughs> มาฮอดตอนนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอลา เอฟ ซี ไปก่อนเนาะแล้วก่อนจะจากไปทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของSaoXiengkhouang เด้อเพื่อว่าให้นกและก็อ้นมีกำลังแห่งเจอเฮ็ดคลิปวิดีโอเมื่อๆออกมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันอีกเนาะสำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายบ๊ายบายเด้
บ๊ายบา ยบ๊ายบายไป
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยจุบลาพ่อ
<laughs>
<laughs>